ตอนดารุมะซังล้มแล้ว ดาราดารุมะซังล้มแล้วเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นคล้ายกับการเล่น A E I O U หยุดของไทย ไม่เห็นมีอะไรสนุกสนุกเลย ทำไมพ่อต้องย้ายงานมาที่นี่ด้วย โรงเรียนก็เล็กนิดเดียว ดารุมะซังล้มแล้ว มิโนรุขยับตัวว่าโดนแล้วพวกเด็กๆในหมู่บ้านหรอ อะ เธอเพิ่งย้ายมาจากโตเกียวเมื่อวานใช่ไหม ใช่ มาเล่นกับพวกเราสิ แปลกจัง ดารุมะซัง กึก โอโอ ฉันเห็นนายขยับแล้ว ฮ่าฮ่า ว่าแย่จัง ฮ่าฮ่า พระอาทิตย์ตกแล้วนี่นา ฉันขอกลับก่อนนะ วันนี้สนุกมากเลย จะไปไหนเรายังเล่นไม่จบเลย แต่แต่ว่ามันจะมืดแล้วนะ ขอโทษนะ แต่ฉันต้องกลับบ้านแล้วจริงๆ ห้ามกลับนะ หมับ เธอต้องอยู่ที่นี่ ทำไมพวกเธอ อะไรกันเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ เธอต้องเล่นกับเราไปตลอดกาล กรี๊ด ปล่อยฉันนะ กรี๊ด นานามิเป็นอะไรไป อะ แม่ ฝันร้ายเหรอลูก แม่คะ เพื่อนๆแถวนี้ไม่ยอมให้หนูกลับบ้าน ฮือ หนูไม่อยากเข้าโรงเรียนนี้แล้ว ฮือ หนูอยากกลับบ้าน ลูกพูดเรื่องอะไรน่ะ พ่อ โรงเรียนนี้ถล่มไปเพราะแผ่นดินไหวตั้งแต่ปีที่แล้ว เหลือแต่ซากปรักหักพังดูสิ เด็กๆเสียชีวิตหลายคนเพราะหนีออกมาไม่ทัน เฮ้อ น่าสงสารจัง ไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอกจ้ะ ลูกแค่ฝันไปเท่านั้น ฮะ ฮะ แล้วเด็กพวกนั้นเป็นใครกันล่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะกับผีญี่ปุ่น ไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ channel เราด้วยนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย